หล่อจัง จะนะจังงังจะหล่ออะไรอย่างนี้ น่ากอด น่าจุบน่าจับ น่ากอด
อ่า
น่าจุบน่าจับ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตา หน้าอยู่นี่คนอะไรมองหำก็เห็นเลย
อ้าว
ไอ้บ้าเขาเรียกคนคุยรู้เรื่อง
โอ้
ไอ้เลิศรถตู้มารับมึง
ฮะยังไม่ไปยังไม่ไป ไม่ต้องจะให้กูไปตาเพชรไม่รู้เป็นยังไง
สงสัย
สงสัยอะไรอีก
เออ
อุตส่าห์ขี้สงสัย
โอ้โห
ถ้าเป็นนัดยานัดเลยเนาะ
ผิวเนื้อนมไข่ผัวใครกันเล่า
อืม
กินอะไรจึงรอน่ารักไม่ลงเอ่ยปากรักน้องหรือเปล่า มารักนางกองมดแดงตา
เอาดิ มดแดง นะ
อ้า
หายดู
อุ้ย
แบ่งแบ่งกันมั่งแบ่งแบ่งกันไป
หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง
แบ่งแบ่งกันไปบ้าง
มึงได้เห็นกูเป็นแซนด์วิชตลอดเลย
เออ
ไอ้เลิศ
ฮะ
มึงสาบานได้ไหมที่มึงยกมาเมื่อกี้เป็นขา ไอ้ชิบหายยังก็ไม้ตีกอล์ฟ
รักนางกองมดแดงตา
อะไรล่ะ
จะให้พี่มา ดูดนมจากเต้า
โบดแล้วมั้ง
อะไรเรื่องมาชวนเล่นอะไรเงาวนเย็นทำเป็นงี่เง่า ถ้าทำเป็นยืนซับอุตส่าห์ใหญ่และเล็กเลือกใครใจเรา ไม่ต้องเดินดอกกระทิงแด
โอ้โห จับมือหน่อยจับมือหน่อยวายไหวนี่
ง
เออ
เออ เอ้ย เอา
ไว้ แหมถ้าเป็น อี
เห็นเครื่อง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 อย่างนี้ก็ส่องส่องส่องเหมือนกันนะเนี่ย
จะบ้าไง
ไม่ต้องเดินดอกกระทิงแดง ถ้าพี่หมดแรงดูดน้ำจากตาอุตสาเนื้อทอง
กาแฟสองแก้วยังไม่หมด
น่ารุมน่ารองน่าลามน่าเรา
อะไรนักหนา
ขอให้พี่ รักนักของลิเกนะอย่าทำเป็นเศร้า นักชวนมดแดงยืนใจ
แล้วเวลายังไม่มาเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ขอท่านขอไปท่านผู้ชมไอ้จังไร
นั่น
ไอ้จิ๊บหาย
มึงว่ากูจังไร มึงอีนูนก็อาปีที่นะ
นี่แม่จะหาว่ากูยังไงไอ้จิ๊บหายมึงจะเยี่ยวไม่พ้นขาแล้วนะมึงอะ
เฮ้ย กูใช้ยางรัด
บ้าบอ
โอ้ ย
ใช่
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ไอ้เรื่องเดี๋ยวก็ถีบเลย มึงนี่ทะลึ่งใหญ่แล้ว
ก็มันดึงขึ้นมา
พอแล้ว เจ็บคอ ตัวเอง
โอ้
อะไร
เขา
แน่แล้ว
ไอว่ะ
แล้วมาสามแยกทีไรหวัดกินกันจะตายทุกทีกว่ากลับไปบ้านกว่าจะกว่าจะเข้า
เออ
เปื่อย
เออ
เปื่อย ไอทั้งคืนเลย
โอ้โห เหมือนกับกูเลย กูก็
แหมนี่ขนาดเด้งเต็มที่ยังเนิบเนิบเนิบเลยนะแก
เออ หาย ทะลึ่งตึงบออะไรกันใหญ่แต่เมื่อคืนกูกูก็นอนไอทั้งคืนเลยนะ
เออ ก็
ไอยังไงอะ
ไอเหรอเป็นหวัดหรือเปล่า เอ๊ะมึงมึงทำไมไอคล่องจังอะ
ไม่ต้องพูดเยอะเลย
เวเวลาส่วนกูจะไอแห้ แห้
แกมันเนิบเองแกไม่ต้องไปโทษใครแล้วนะ
เว แล้วเวลามึงทำไมไอ เออไอดีนะ
แต่งงานเลย
ไม่งามนักหนักหนา
โอ้ ตาย
แม่ดอกไม้ทอ
ไม่รอดหรอกแม่ลองให้ฉันปักหลักขนาดนี้แล้วไงก็ไม่รอด
ง
อากาศมันน่าเหลือเกิน น่าไปหาหมอ
ทำใจนะทำใจครับ
จะต้องคลอง เคียงคู่ อยู่จนวันตาย
ยังไงโมเมมอมแมมไปเหอะเชื่อ
แม่เฟื่องฟ้า ข้าเคยฝัน เออ เอย ร่วมกันไกล
ฟ้าไหนนะ ไม่เคยสนใจกูเลย
ต้องจากไกลและเฟื่องฟาง เธอมาแล้วจาก ไป ตา ง่าย
แม่ลำเป็นนางเอกเลยเว้ย โอ้โห นางเอกหาอะไรวะขาทางไปแล้ว
ปาก จมูกหน่อย ปากนิดจมูกหน่อย อยากจะประทับรอยที่แก้มละลาย
บ้าพระเจ้าน่าเกลียด
ดูที่ควาดีที่กูหลบทัน
คนเยอะแยะจะมาจงมาจกเขา บ้า
มือปลาเนาะ
มาสิมามาแม่ตาหวาน
เอา
นั่นมันน่าจะหลุดติดมือมึงไปเนาะ
มันไม่ได้เปื่อยเป็นเนื้อเปื่อยมั้งมาสิมาแม่ตาหวาน จัดงานแต่งงานง่ายง่าย หยิบหยอกก็อยู่ ยาว
เฮ้ย
แกล้งหยิบหยอกอยู่ยาว
ไอ้ โอ๊ย
ถ้าขึ้นศอกลงเข่ารักใคร
หยุด
อ่ะไปไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ แม่ไม่ยิงอย่างที่ไหน
ทำไมอ่ะ
เจ้าหน้ามารับเท้าซะแล้ว
เท้ารับหน้า
เออเท้าเท้าหน้า
เฮ้ย
ทำไมครับ
ถามอะไรหน่อยสิ
ทำไมนะ
มดแดงซาดิสอ่ะ
อ้าวคนเขายังไม่มีลูกมีเมียเขาก็สาดิตอย่างนี้แน่
กูไม่เคยรู้เลยว่ามีผัวมันต้องเจ็บด้วย
เอ้าต้องเจ็บดิมันต้องทรมาน
ทำไม ทำไมต้องเจ็บเล่า
เอ้าทีแรกๆมันก็เล้าโลมก่อน
เออ
เออพอมาตอนหลังมันก็หนัก เท้าเท้าหนักเท้าหนัก
มึงพูดเลย อ๋อใหม่ๆก็ต้องเจ็บเดี๋ยวก็ทิ้งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เออมึงก็พูดแค่นี้กูเข้าใจแล้ว
นี่
โอ้โห
แสดงแสดงว่าไม่มีปู่ย่าดาสอน
เรื่องอะไร
คนเราที่จะเป็นผัวเมียกันสองคนนะนะวันแรกที่จะส่งตัวเข้าหอให้อุปมามาสองอย่าง ผู้ชายอุปมาเปรียบเสมือนคนกินผู้หญิงประดุจเปรียบเสมือนกระท้อน ใครไม่เชื่อลองไปเด็ดกระท้อนเด็ดมาปุ๊บมากัดกินฝานกินหั่นกินเลยไม่อร่อยเพราะมันฝาด
ใจ
กระท้อนถ้าจะให้มันอร่อยนะเด็ดมาปุ๊บมันต้องทุบมันต้องเคล้งมันต้องคลึงมันต้องขยำมันต้องขยี้ เดี๋ยวถ้ายิ่งเจอ กระท้อนห่อลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูจะบีบเป็นเม็ดปลิ้นเลยมึงดูนะ
อ่าตลอดชอบดูดเม็ด
ไง จ้า
เม็ดกระท้อน
เออก็
แกคิดถึงเม็ดอะไร
เอา
ทำไมแค่นี้ทนไม่ได้ ทนไม่ได้ไงทนไม่ได้ไม่ต้องแต่งกลับยกเลิก
เอา
พี่จ๋าอย่าหยอกแรงนะ พี่จ๋า อย่าหยอกแรงนะเดี๋ยวไอ้นั่นน้องน่ะจะทำยังไง
จะเตะวันละตุ๊บจะทุบมันวันละตับจะเตะมันวันละตุ๊บจะทุบมันวันละวันละตับ อีกหน่อยก็ตับ แตกไป
ไม่แตก
พวงแม่เอ๋ยนะแม่พวงอะไร มามาถ้ามึงไม่ตายแล้วก็เรียกไม่ต้อง
เอ๊ะมันจะไม่หนีจังไว้เรา
กูเจ็บกูนะ
เออเจ็บก็ทนเอาที่ลูกกระทนนะ
ป้าอย่างเดียวไม่ปีนาทีเลย
เออแล้วอย่างนี้มันจะมาปี้ได้ยังไงล่ะ ก็มันโด่งไกลรีบเออนั่นอดปี้เลย เอา เดี๋ยวกูตามไปดูมังปี้